Smallroom Moving Clearance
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 เปิดเทวันแรก
วันอาทิตย์ที่ 30 กันยายน 10 โมงถึง 4 โมงเย็น
ขายกันต่อเนื่องนะครับ ถึงวันศุกร์ที่ 5 ตุลาคม 11 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ เจอกันที่ Smallroom นะครับ เอกมัยซอย 10 ครับ
เราก็จะมีสินค้ามากมายนะฮะ ที่จะมาลดราคากันแบบ ตกกระจายกันเลยนะฮะ อย่างแบบซีดีของทุกอัลบั้มก็จะเหลืออัลบั้มละ100 บาท แล้วก็จะมีพวก นาฬิกา music box อะไรพวกนี้ฮะ แล้วก็พวงกุญแจอะไรต่อมีอะไรต่างๆ ก็มาเจอกันที่งานแล้วกันครับ มันยังมีของอีกเยอะที่ไม่ได้พูดถึงอะไรเงี้ย มาดูกันแล้วกันว่ามันจะมีอะไรในวันนั้นนะครับ